กลับเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะกับรายการ Beauty at Home ทางสถานี Happy Home Cable TV ค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะกี้ก็จะมาถามกับพี่เอแล้วล่ะค่ะว่าลักษณะของคิ้วสามมิติเป็นยังไงกันบ้างพี่เอคะคิ้วสามมิติเนี่ยค่ะการวาดลายเส้นสามมิติเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เอาขนคิ้ว จริงๆมาแปะเหมือนการต่อขนตาปลอมหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นะคะคิ้วสามมิติเนี่ยคือการวาดลายลงบนผิว ของเรานะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เครื่องสักแล้วก็ค่อยๆระบายทึบลงไปใช่ไหมคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคิ้วมันจะดูแข็งๆเป็นปื้ดใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราลักษณะของการวาดลายเนี่ยเราวาดเป็นเส้นให้ดูเหมือนขนคิ้วมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ค่อยๆจัดวางน้ำหนักของเส้นแต่ละเส้นลงไปเหมือนกับเราทำงานศิลปะมากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นการเหมือนเอาหมึกเหมือนสักทั่วไปแต่ว่ามาสักลงเป็นขนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
จะแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าการสักคิ้วถาวรหรือว่าการสัก tattoo เนี่ยเขาจะใช้เครื่องสัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะค่อยๆสักไปแต่ของที่ร้านเราเนี่ยเราจะมีเข็มเป็นลักษณะพิเศษโดยเฉพาะที่ทางร้านเนี่ยออเดอร์มาจากเมืองนอกนะคะเพื่อที่จะทำให้มันดูเหมือนขนคิ้วมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นงานของเราเนี่ยมันจะเส้นเล็กแล้วก็ดูเบาเป็นธรรมชาติ
อืมแล้วการที่ทำการวาดให้ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราด้วยที่ทำให้มันดูเหมือนจริงหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็เหมือนกับ จะเรียกว่ายังไงดีมันเหมือนกับ เราให้ ช่างศิลปะเขาวาดรูปเหมือนเราไปจ้างเขาวาดรูปเลยเพียงแต่ว่าวาดยังไงให้คิ้วมันสวยเป็นธรรมชาติและอยู่
ค่ะ
สมดุลอยู่บนใบหน้าเรา
กับเรา ค่ะแล้วถ้าสมมุติใช้เวลานานไหมคะกว่าจะมีความชำนาญในด้านนี้
เรียกว่า อยู่ที่ใจรักแล้วก็ความอุตสาหะนะคะ
ฝึกฝน
ใช่ถ้าถามว่า
แค่นั้น
ยากไหมก็ยากพอสมควรก็ต้องใจสู้
ค่ะ
พรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอนะต้องพรแสวงร่วมด้วย
<laughs> ใช่แต่ว่าถ้าสมมติมีพรแสวงมากๆก็สามารถที่จะเก่งขึ้นมาได้เหมือนกัน
เป็นไปได้เป็นไปได้นะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วถ้าสมมตินะคะว่าถ้ามี ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของคิ้วบางมากแล้วก็หางคิ้วตกเนี่ยค่ะจะมีการแก้ไขได้ยังไงอะคะ
คือสมมุติว่าคิ้วของเราเนี่ยตรงช่วงตรงหลังรอยหยักไปซึ่งส่วนใหญ่คนจะเป็นแบบนั้นนะคะตรงส่วนที่สูงที่สุดตรงใบตรงนี้เขาเรียกว่าหลังรอยหยักลงมาตรงส่วนหางคิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตรงนั้นเราบางเราเสริมเฉพาะตรงส่วนนั้น
อ๋อบางตรงไหนเสริมตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ข้างหน้าเรามีขนอยู่ประมาณสัก150ข้างหลังเนี่ยควรจะมี150แต่เกิดมันบางกว่ามันเหลือ80เราก็ใส่
มีการนับเส้นขนกันจริงๆเหรอคะ
พี่เอฟ อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าตรงด้านท้ายเนี่ยสมมุติว่าเขาสีเขาเฟดกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใส่ทีละเส้นเข้าไปเพิ่มน้ำหนักเข้าไปให้ดู
อือฮึ ค่ะ
เป็นขนคิ้วมากขึ้นนะคะเราไม่จำเป็นต้องที่จะต้องทำทั้งคิ้ว
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากคนที่ได้รับการรักษาหรือว่าการทำคิ้วแล้วเนี่ยจะมีการอักเสบหรือว่ามีแผลหรือยังไงเกิดขึ้นไหมคะหลังทำ
การอักเสบเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าเราทำเป็นเส้นเล็กๆอยู่บนผิวกำพร้านะคะมันจะคล้ายๆกับรอยแมวข่วน
ค่ะ อื
เส้นเล็กๆซึ่งไม่มีเลือดออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทำให้เกิดการอักเสบ
ม ค่ะ ค่ะแล้วคนที่มาทำส่วนใหญ่อะนะคะจะมีลักษณะยังไงถึงจะมาใช้บริการกับเรา
โอ้โหตอนนี้ คนไทยให้ความสำคัญกับการดูแลบุคลิกภาพเยอะมากนะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยพี่เอมองว่าคิ้วก็สวยดีอยู่แล้วแต่ขอเสริมเล็กๆน้อยๆก็มี
<chuckles> ให้มากขึ้น
ใช่ pretty boy อะไรก็แล้วแต่นี่มากันเยอะมากค่ะ
คือในความรู้สึกของกี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าสมมุติจะเดินเข้ามาจริงๆอาจจะเป็นเพราะขนคิ้วบางแล้วต้องเบื่อกับการต้องมานั่งเขียนคิ้วทุกวันหรือเปล่าคะเป็นไปได้ไหม
ใช่ๆถ้าเกิดว่าตอนเช้าเรา วาดต้องใช้เวลาในการวาดคิ้วนานๆเนี่ยมันจะเสียเวลา
ค่ะ
สังคมเดี๋ยวนี้ก็มันรีบเร่งมากนะเราสามารถที่จะทำ3มิติ ลงไปเพื่อให้มีเส้น guideline
ค่ะ
ให้กับเราตอนเช้าวาดคิ้วเองได้แทนที่เราใช้เวลา1ชั่วโมงในการวาดคิ้วตอนเช้าอาจจะใช้เวลาแค่2นาที
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะประหยัดเวลาไปเยอะนะคะ
ใช่ คือบางคนเขียนก็ใช่ว่าจะสวยงามด้วยได้ดังใจ
ใช
ใช่ไหม่คะแล้ว
ใช่ใช่
คนที่มารับบริการน่ะค่ะใช้เวลานานไหมคะในการทำกว่าจะได้คิ้วออกมาสวยงาม
พี่เอให้ความสำคัญในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ การทำงานค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพี่เอจะรับได้ประมาณ 2-3 คิวแค่นั้นนะคะ ถ้าระบุทำกับพี่เอนะคะก็จะทำได้ประมาณเท่านี้เพราะว่าคนหนึงเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม
3-4 ชั่วโมง
อือฮึ
ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ใส่ลายเข้าไปแต่ละเส้นให้ดูสมดุล
ค่ะ ค่ะ คือในกระบวนการทั้งหมดใช่ไหมคะตั้งแต่เริ่มเข้ามาดูลักษณะคิ้วก่อนวาดคิ้วลงไปเป็น
ใช่ใช่ ใช่
guideline ก่อนจาก
ใช่เรานึกภาพถึงการทำงานศิลปะถ้าเราจ้างเขาวาดภาพเหมือน
ค่ะ
เขาจะต้องใช้เวลานานแต่ถ้าคนวาดการ์ตูนล้อก็จะใช้เวลา5นาที10นาทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครบอกว่าสามารถทำคิ้วให้เสร็จได้ภายใน1ชั่วโมง
นานกว่า ค่ะ แป๊บเดียว ค่ะ
งานมันก็จะเป็นลักษณะการ์ตูนล้อ
1 ชั่วโมง <chuckles> ก็คือให้เวลากับมันมากแค่ไหนก็จะสวยแค่นั้น
ใช่งานมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถูกต้องใช่ค่ะ
ให้รายละเอียดกับมันมากขึ้นใช่ไหมคะทีนี้โดยปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดจะเข้ามารับบริการหนึ่งเลยคือต้องกลัวการติดเชื้อหรือการมีความปลอดภัยในการทำอย่างเงี้ยค่ะเราจะสังเกตได้จากอะไรบ้างอะคะ
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อ วัสดุที่ใช้นะคะมันจะต้องอยู่ในแพ็คซีลเรียบร้อยนะคะแล้วก็ต้อง sterilize มาทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในร้านทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
อย่างแรกเลยที่อยากให้สังเกตนะคะก็คือลักษณะของร้านก่อนนะคะลักษณะของร้านช่างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดภายในร้านมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ในเรื่องของฝีมือก็มีส่วนสำคัญอาจจะขอดูนางแบบที่เขาทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างสวยไหมอะไรเงี้ยเพราะเราจะเห็นมีรูปภาพโชว์กันเยอะค่อนข้างสวยแต่ว่าพอเวลาช่างทำจริงๆเนี่ยอาจจะออกมาเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมใช่ไม่เห็มือนกับที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก
ก ไม่เหมือนกับที่เราตั้งใจใช่
ค่ะแล้วการทำนะคะคนที่ทำหลังจากทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนคะพี่เอ
เนื่องจากว่ามันเป็นการใส่สีลงไปในผิวกำพร้าบนๆนิดๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของเขาก็จะอยู่ได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีแล้วก็จะหายไป
จะจางไปเองเหรอคะ
จะจางไปเองมันเป็นความยืดหยุ่นที่ดีมากกว่าคิ้วถาวรถ้าคิ้วถาวรนี่สักเป็น10ปียังไงก็ไม่หลุดถูกไหมคะอาจจะเฟดไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่าลายเส้นเนี่ยถ้าภายใน3ปีเราไม่ทำอะไรเขาเขาหายไปเองเราไม่ต้องมานั่งเลเซอร์ลบรอยสัก
ค่ะแล้วเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าการทำคิ้วสามมิตินั้นมีลักษณะเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาถามพี่เอกันว่าคนที่จะเข้ามาทำหรือมารับบริการนะคะควรจะมีขั้นตอนเริ่มจากตรงไหนค่ะพบกันช่วงหน้ากับรายการ Beauty at Home ทางสถานี Happy Home Cable TV ค่ะ